ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการสาธิตนะคะ การทำใบงานนะคะทำใบงานอิเล็กทรอนิกส์นะคะด้วย liveworksheet นะคะ คลิกลิงก์เข้ามาเราจะเจอหน้านี้นะคะ เจอหน้านี้ ถ้านักเรียนจะเข้าสู่ระบบนั้นก็เป็น student นะคะ student access นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าหนูไม่เข้าระบบแล้วสามารถทำงานหน้านี้ได้เลยนะคะ ได้เลยปึ๊บอ่าเดี๋ยวครูจะคลิกดูให้นะคะ นี่ นะคะ ลักษณะของใบงานที่ครูทำไว้นะคะ ก็อันนี้เป็นถ้าดูลักษณะอ่านโจทย์ก่อนเป็นลากวางใช่ไหมเราก็ลากไปนี่ครูมั่วก่อนนะอ่าบอกเลยว่ามั่วนะ เห็นไหมถ้าถ้ามันไม่ถูกจุดมันจะเด้งกลับใช่ไหมถ้ามันไม่ถูกจุดมันจะคือลากไม่ตรงจุดมันอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะเด้งกลับเห็นไหมเราก็ลากให้มันตรงจุดมันจะจับ นี่ไม่ตรงใช่ไหม นี่ตรงละไหมคะ แต่แต่นี่คือไม่ใช่คำตอบที่ถูกนะหนูก็คือต้องดูเองนะคะว่าไหนถูกผิดนะคะอันไหนที่ถูกก็ลากให้ตรงนะคะเสร็จแล้วข้อสองเห็นไหมคะเขาบอกว่าพิมพ์ค่าของตัวเลขก็ คลิกแล้วพิมพ์ได้เลยนะคะถ้าหนูคิดว่าเป็นตัวเลขอะไรนะคะจากที่คุณครูสอนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะจากคลิปของอ การกำหนดค่าตัวแปรด้วย โปรแกรม Scratch on Web นะคะ นี่คุณครูสมมุตินะไม่ถูกนะเออจะดูให้ถูกเองนะคะ อ่า อ่า ส่วนอันนี้เห็นไหมคะเขาบอกว่าคลิกเลือกเติมสิ่งที่หายไปก็เป็นรูปแบบของคำสั่งการแก้โจทย์ปัญหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปหนึ่งนะคะหนูก็ลองดูแล้วกันว่ามันน่าจะเป็นอะไรนะคะจากที่คุณครูสอนไปวันนี้นะคะ ครูครูครูอาจจะมั่วนะครูอาจจะมั่วนะครูอาจจะมั่วนะครูไม่รู้นะว่าไหนถูกผิดนะคะครูมั่วนะคะ อ่าเมื่อเสร็จแล้วกด finish นะคะเสร็จแล้วกด finish อ่า จะได้หน้านี้ อันนี้ไปตรวจคำตอบนะคะว่าเราเอ้ยเราถูกไหมเรา confirm ไหมยืนยันไหมนะคะแต่ถ้าไม่ตรวจก็ส่งได้เลยนะคะส่งง่ายมากนะคะง่ายมากแต่ชื่อตรงนี้หนูพิมพ์ให้ครูหน่อยนะคะ เช่นนะชื่อชื่อเต็มๆหน่อยอ่ะ สุนันทา สามหนึ่งเงี้ยนะคะสุนันทา สามทับหนึ่งเนี้ยค่ะก็รู้ละว่าใครเนาะอ่าทีนี้ก็เขียนสามทับหนึ่งก็ได้ค่ะนิโมเนาะ group level นะสามทับหนึ่ง subject วิชาของเราจริงๆคือวิชาวิทยาการคำนวณนะคะวิทยาการคำนวณนะคะใครจะพิมพ์คอมพิวเตอร์เฉยๆคุณครูก็รับได้นะคะรับได้คือรู้ว่าเป็นวิชาครูอยู่แล้วนะคะชื่อวิชาคือวิทยาการคำนวณสามนะจ๊ะส่วนตรงนี้ไม่ต้องใส่อีเมลครูนะคะ สามารถใส่โค้ดได้เลยที่คุณครูส่งให้ไปนะคะครูส่งให้ไปเดี๋ยวครูจะไปเปิดแป๊บหนึ่งนะคะ ครูก็ copy มาแล้ว อ่า นี่นะคะครูกลับมาแล้ว ก็วางนะคะ วางโค้ด Copy มาไม่ต้องไปนั่งพิมพ์หรอกไป Copy นะคะ แดกเมาส์คุม Copy แล้วก็วางนะคะ Ctrl V ก็ได้ Ctrl แล้วก็ตัว V คือการวางนะคะ Ctrl แล้วก็ตัว V แล้วก็ส่ง แค่นี้ค่ะ ผลลัพธ์ก็จะออกว่าถูกผิดยังไงนะคะ โอเคไหมคะ แล้วมันก็จะมีคะแนนขึ้นให้ ตรงไหนที่ถูกก็จะเป็นสีเขียว ตรงไหนที่ผิดก็จะเป็นสีแดงเนี่ยก็ลองดูว่า เอ๊ะ ถ้ามันผิดจะเป็นอะไรนะคะ ก็คำตอบแล้วส่งมาปุ๊บหนูจะเห็นคะแนนเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ถึงหนูไม่ไม่ได้เต็ม คุณครูก็ให้ผ่านอยู่แล้ว ถือว่าหนูก็มีองค์ความรู้การใช้เทคโนโลยีแล้วก็การคำนวณอยู่นะคะ อ่ะ คลิปนี้คงพอเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ